กินลูกกิน นางกินกับว่านางกินเลยไปน้องเอ้านี่กระดาษเช็ดปาก เออเช็ดปากลูก เออเก่งจังเลยอ่ะ เอามันนี่คือหดตะเวนแท้ <laughs> สิอาบน้ำว่าเลยหดเลย เออ เมียขั้วมนบ่อยู่เด้อ <laughs> เดี๋ยวหนึ่งไอ้ก็สิพาไปตลาดพี่น้อง จักกินได้หยังกินเท่าก็ได้ จักสิกินหยังละบ่จักพี่น้องไอ้แต่ละมื้อเนาะครับเนาะ จักสิกินหยังข้อยก็บ่รู้เอาให้น้องมันหดผักไปก่อนพี่น้องจังสิพาเพิ่นไปหาซื้อแนวอยู่แนวกิน สวัสดีบ่ข้อ
สวัสดีครับ
วันนี้เจ้าเฮ็ดหยังกินล่ะ คลิปดิ
<laughs> เมนูอันสูตรอีเราแกงผักขี้เหล็กครับ
เบ้อเคยเฮ็ดบ่เรา
บ่
ขี้เดาเลยเห็นบ่ แกงผักขี้เหล็กใส่ปลาหมึกได้บ่ครับ
ได้เบิด
เอาลองเบิ่งเด้อ แกงผักขี้เหล็กใส่ปลาหมึกลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ถ้าเฮาสิ ถ้าเฮาสิเฮ็ด
อืมอันนี้เป็นสูตรมั่วๆเฮ็ดขี้เดาพาพี่น้องเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดมันก็กินได้คือเก่ามันเป็นอาหารเนาะ
แม่นเอาลองเบิ่งพี่น้องแกงผักขี้เหล็กใส่ปลาหมึกไทย โอ
นี่
้
อุจุเลยครับ
บ่ เฮ็ดคักแก <laughs> มันก็ยังเสียงจวดคือจะ
เห็นแล้ว
น้ำยานางนะพี่น้องเด้อแกงขี้เหล็กกันเฮา
สูตร ขี้เดาครับ
อืม
เสียบคือเก่า
ว่าแล้ว อืม
ครับ
หวานหัวยิงไข่ใส่เข้าไปพี่น้องอันนี้เป็นอย่างไรนี่
ไปกับกูครับ
ใส่ใบมะกรูดเข้าไปพี่น้อง สูตรมั่วๆเด้อพี่น้องอาจจะบ่คือข้าเจ้าเด้อขนาดแนวใส่ก็เป็นปลาหมึกคุณเด้อพี่น้องก็บ่เคยมีผู้ใดเฮ็ด นั่นก็พริกพี่น้องเลย ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกเพิ่มอีกพี่น้อง
ครับ
โอ้สูตรเผาพอเอากินได้บ่ได้ก็สิได้กินดอกพี่น้อง
เหล็กลงไป
ผักขี้เหล็กที่เราไปหามาเมื่อนั้นนะครับเนาะ ได้คำปั่นหนึ่ง
จวด ครับ
เมื่อได้เลยพี่น้องเพราะว่าหลอดไฟก็ขาด อืม
กดลวดลวดลวดก็ใส่ปลาหมึก
เออ หลอดไฟบ่เพียงมันขาด อืมอันนี้เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ แกงขี้เหล็กเบาพอ อืมพดรัวๆเอาเด้อบัด จูฟื้นขึ้นมาพดตึมๆเลยบัด
ฟุดแล้ว
พดแล้ว
ครับนี
ใส่ปลาหมึกเข้าไปเลยพี่น้อง
่แกงผักขี้เหล็กใส่ปลาหมึกครับ
อ่าครั้งแรกเลย
ยังสีเสียบ ครับ มันเข้ากัน
ปลาหมึกกับปลาหมึก ใหญ่อยู่เนี่ยปลาหมึกทะเลใหญ่
ครับ
ปกติพี่น้องเห็นแต่ใส่กระดูกหมูอ่อน ใส่หนังงัวภาพยนตร์โคเนาะครับเนาะ เมื่อนี้เลยใส่กับปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วต้นหอมเฮาใส่กระเทียมต้นหอมเฮา ใส่ต้นหอมเข้าไปพี่น้องครับ หัวมันเข้าไป
ความหวาน
อืม โอ้ยแซ่บเลยพี่น้อง อืมโอเค ผู้ใดมักใส่หอมแดงก็ได้คือกัน ใส่เข้าไป เพิ่มความหอม แซ่บบ่พี่น้อง ว้าพี่น้องเอ้ย คือยังควรค่ะควรเนี่ยอ้วนยังเกาะ
แป้งนัวลงไป
อืม พ่อว่าแบงหัวนะ
พอครับเอา
พ่อหรอวะเอา
ปลาแดกครับ
เอาเออพ่อเทิน
จวกลงไป
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา เออพ่อหามเชียวเกียม เอาพี่น้องฉากสุดท้ายบัดนี้
พอครับ ครับ
มีตัวผักขาเลยเลยพี่น้องเลย
จัว ไปครับ
อ่าตัว โอ้โหงูเปลี่ยน ความเสริมต้นหามบัดนี้ ความเสริม
ครับซิมไหมครับ
เอาบัดนี้ ให้โอบไปตัวกับนี่เอาซิมเลยครับบัดนี้ เอาหันมาบ่อยพี่น้องฟังแนวบัดนี้เพิ่นกำลังซิมพี่น้อง เป็นไงล่ะ
อืมแซ่บครับขมอำลำ
แม่นมาทำ สุดยอด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักมาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆก็ว่าเผ็ด โอ้ มดแดงเข่าขึ้นเข่า มาพี่น้องเบ้าข้อกันได้น้ำใสแล้วกัน ท่านได้อยากพี่น้องจนลูกไปนั่นเข่าห้องนอนแล้วมาแกงผักขี้เหล็ก สูตรมั่วๆใส่ปลาหมึกมาเลยพี่น้องเลย อืม อยากเพื่อน เอาไปหามาเองเลยพี่น้องหอมมะขาม อืม มันคงมันได้กินมากครับ อืม ไม่ใช่ข้าวเบื่อ <coughs> ไม่ใช่ข้าวเบื่อแล้วเป็นยังสีได้ไหมน้อง หอมปลาหมึกว่ะ มามาพี่น้องมา กินเล็กก็หาเอง ข้างทาง อืม มาหน้าครับ กินต้ม พอต้มมาม่า อันอื่นเขาบ่กินมักกินเส้นๆก็เลยไปซื้อไส้กรอกคิดใบอยู่เซเว่น ให้กินเติมนี่ก่อนนอน น้ำส้มกับนมอันนี้อยู่แล้วพี่น้อง กินข้าวกับทอดไข่ก็กินข้าวเดียวครับเนาะกินเมื่อไหร่ เล็กน้อยยังบ่อ่อนซ้อนแนวกิน อืมใบมะกรูดหอม อืมพ่อค้า นัวแซ่บ นี่บ่ไปถามมา ขึ้นฮอดลิลี่บ่เบาคอ ขึ้นฮอดแล้วเหงาเหมือนเพิ่นว่า แล้วก็มาดอกกันนะวัดเอา แล้วมันถามยินดีว่า ว่าขึ้นฮอดไอ้ข้อว่า ขึ้นฮอดแล้วเพิ่นว่า คนเคยยุ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ คนเคยยุ่งกันความผูกพันมันก็มีเด้พี่น้อง อืมใบตัวครับใส่กัน หอมสองรส อืม แต่เพื่อนนี่มันลองใส่ปลาหมึกนี่ก็ได้ แล้วถ้าผู้มักสูตรมั่วของไฟของมันสูตรบ่ตายตัว อืม อยากให้ร้านกินน้ำมันว่าโอ้ยขอมือสั่นนี่เป็นเรา ผมกินน้ำแซ่ไปผมมือสั่น ไปหามันนังกามาต้มก็ได้คำปั้นไงหนึ่ง อืม เนี่ยเขาไปต่ำมันมุนกับเรากระเดียว พอดีคุย เอาให้ต่ำอะไรมันกับมุน บางคนเขาเจ้าก็ใส่ หนังงัว ก็แซ่บเพื่อน กระดูกหมูอะไร กระดูกหมูอ่อน แต่มันเราหมักใส่กระดูกหมูอ่อน แต่ว่าเป็นร่องใส่ปลาหมึกมัน แซ่บเหมือนเดิม หอมปลาหมึกด้วย น้ำมันหน้า ลูกสาวไปเนาะถ้าแม่มันมาอยู่เนี่ย มันหู้ไปเนาะถ้าแม่อยู่มันอยากแอบ ในหมอกอะยังหลายกว่านี้ ยามเราขอเราอยากเดินไปไหนเราก็กิน มันหอนเนี่ยเป็นหอน แต่กินหอนมันแซ่บนั่น มันไม่ได้ใส่ข้าวเบียงเลยปะแข็ง แบบนี้ก็แซ่บ บอกร้านมาว่าไอ้หนึ่งเขาว่ายังเหนียว อุ่นเขาเราต้องอุ่นดิ มือนี้กี่มาหนึ่งไหม ป่าเด้อพี่น้องสุภุทุกคน สาวมุนอยู่แล้วครับว่าพี่น้องเป็นกำลังใจเพิ่นนะเด้อ เพิ่นก็สิม่วนกับพี่กับน้อง เลี้ยงลูกก็บ่ต้องขึ้นน้ำดอก นี่ก็มีพอมันอยู่ <laughs> มีเบ้าก้อยอยู่ น้ำบาบแล้ว <laughs> ล้างดากล้างก้นเขาไม่นอน แปรงฟันไปแล้ว ถ้าเป็นวัยรุ่นกินไม่เป็นหรอกพี่น้อง อาหารแบบนี้ มันกินเป็นเพราะมันยุ่มน้ำมันนี่แหละ แต่กี้ตอนวัยรุ่นนะที่ว่าไปกินได้ ตำหุ่งปิ้งซีนไปเงินปิ้งไก่ ว่ามาก อืม ถ้ากินแบบนี้ไม่ได้แม่หรอก แม่บ้าเป็นหรอก ไม่ยุ่มน้ำมันกันยังได้กินหรอ ดู ครับ ผักผักขาเนี่ย บอกว่าคือเห็นขัดเดี๋ยว อืม พี่น้องพี่น้อง ทำขึ้นนี่ละลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ผมละ ช่องสาวเล่าเนี่ยอยู่ฟังไทยช่องบ้าวเพชรไอ้โอ้ช่องสาวเล่าเนี่ยอยู่ฟังเล่าวเลยช่องบ้าวเพชรอยู่ฟังไทยเด้อพี่น้อง ไงพี่น้องว่าต้องไปว่าน้องม่วนมาแล้วจิ้มลูกจิ้มเต้าไปแล้วพี่น้องเด้อ ลูกอยู่ก็อยู่ลำพอ ให้เราไปม่วนกับหมูแล้วให้คลิปเป็นพี่น้องมึง ที่เราไปอยู่น้ำพี่น้ำน้องก็อย่าไปถ่ายคลิปเป็นพี่น้องเบิ้ง อบอุ่นครอบครัวเล่านะพี่น้องเลยมองเล่าในแง่ดีเด้อพี่น้อง อย่าไปมองว่าเราทิมลูกทิมเต้าไป ลูกก็ทิมก็ทิมยุ่มพ่อเขา อืม เราคลิปนี้ลาไปมาดีครับ